สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดสระบุรี
แล้วก็จังหวัดลพบุรีด้วยนะครับ
จะถ่ายมุมนี้นะครับเดี๋ยววิ่งไปประมาณตรงนี้
จุดหมายแรกที่ก๊อฟมุ่งหน้าไปนะครับก็คืออุโมงค์รถไฟพระพุทธฉายครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่อุโมงค์รถไฟนะครับ เขาพระพุทธฉายนะครับ จริงๆมันมีทางลงตรงนู้นด้วยนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างอันตรายนิดนึงอ่ะ ก็อาจจะเดินเลียบทางตรงนี้มาเรื่อยๆก็ได้ครับ มันจะมีทางครับ ให้เราแบบได้ลงง่ายๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดูนะ เขาจะแนะนำให้มาที่นี่กันช่วงเย็นๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ทริปของเราช่วงเย็นของเราจะไปจบกันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนิดๆเนี่ยผมก็เลยต้องมาที่นี่ก่อน ซึ่ง <laughs> การมาที่นี่ในเวลานี้ก็คือ แดดร้อนมาก ข้อแนะนำนะครับสำหรับใครที่มาที่อุโมงค์รถไฟเนี่ยก็ค่อนข้างแนะนำว่าพยายามสังเกตแล้วก็พยายามฟังเสียงรถไฟนิดนึงนะครับ คือการเข้ามาถ่ายรูปตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ว่า ก็ให้พยายามฟังสังเกตเสียงรถไฟเนาะบางทีรถไฟมาอย่างเงี้ยนะครับ เราจะได้ หลบทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ เวลาที่มานะฮะ save ตัวเองนะครับ
และนี่ก็คือรูปที่ก๊อฟได้จากอุโมงค์พระพุทธฉายครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเราน่าจะได้ภาพของที่อุโมงค์นะครับ รถไฟเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต้องขอตัวกลับแล้วดูสภาพสิโอ้โห ร้อนมาก เหงื่อแตกเต็มตัวเลยจริงๆแล้วถ้าใครจะมานะครับค่อนข้างแนะนำว่าเป็นช่วงแบบช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะแดดร่มลมตกเนาะน่าจะ ให้บรรยากาศอีกอย่างอีกบรรยากาศหนึ่งซึ่งผมว่ามันก็โอเคนะครับแต่ถ้ามาตอนกลางวันแบบนี้เนี่ยร้อนมากๆนะครับนะแบบร้อนแบบ หนีไปเหอะนะฮะอย่ามาเลยนะครับ คืออีกหนึ่งทางขึ้นที่ใกล้กับรถไฟมากๆเลยนะครับ เห็นเขามาขึ้นตรงนี้กันก็ แต่ว่าถามว่าจริงๆจะขึ้นกลับไปได้ไหมนะครับ ก็ได้นะฮะแต่ว่า มันค่อนข้างชันนิดนึงแล้วก็ ค่อนข้างจะขึ้นลำบากมันลื่นเนาะ
เดินทางกันต่อครับ
ก็จะเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ จากตอนแรกเนี่ยที่วางแผนเอาไว้ว่าจะเข้าไปที่ที่พักก่อน แล้วก็ ค่อยไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนแผนไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก่อน เพราะว่าจะได้ไปเก็บแสงเย็นที่ตรงนั้นด้วย แล้วค่อยเข้าไปที่ที่พักนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่แดดดีวันหนึ่งเลยนะ แล้วก็คิดว่าวันนี้ฟ้าน่าจะระเบิดด้วย น่าจะได้ภาพสวยๆกัน
เวลามาคนเดียวเนาะอยากได้รูปก็ต้องสู้กันหน่อยแหละ
เดี๋ยวเราจะย้ายที่นะครับ ไปถ่ายบนสะพานกันนะ เมื่อกี้เราถ่ายกับน้องข้าวหอมเรียบร้อยนะ แต่บรรยากาศก็ ร้อนแหละครับ <laughs> นะ แต่ว่ามันมีความเป็นมินิมอลเยอะมากเลยนะ ในการถ่ายรูป อะไรเงี้ย ใครอยากได้รูปสวยๆก็แนะนำที่นี่เหมือนกันนะครับ มาถ่ายรูปที่นี่ก็ได้นะ จะถ่ายมุมนี้นะครับ จะวิ่งไปประมาณตรงนี้ แล้วก็ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดถ่าย ตั้งเวลาไว้สัก10วิแล้วก็วิ่งไปถ่ายนะ ลองดูกันว่าภาพที่ได้จะเป็นยังไงครับ ร้อนมาก ร้อนมากจริงดูแดดดิ
บนทางรถไฟถือว่าสวยมากๆเลยนะกอบชอบมากเลยเพราะว่าบรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นเลยแหละ
ดูวิวข้างหลังดิ สวยนะ สวยมาก
ด้านล่างทางรถไฟนะครับก็สวยไม่แพ้กันเลยนะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้อยู่ตรงนี้ด้วยจัง
เดี๋ยวต้องกลับแล้วนะครับ เพราะว่าต้องรีบไปถึงที่ภูธาราแคมปิ้งนะครับ ให้ทันก่อน 2 ทุ่ม ตอนนี้เนี่ย 6 โมงครึ่งแล้ว ใช้เวลาเดินทางจากที่นี่ประมาณ 1 ชั่วโมง ก็ดังนั้นต้องรีบไปแล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เข้าพักนะฮะ รีบไปก่อนดีกว่า งั้น เดี๋ยวเจอกันนะครับที่ภูธาราแคมปิ้งครับผม
เฮ้อทุกคนทางกลับน่ากลัวมากมันมืดอ่ะ
ถึงที่พักแล้วได้ยินเสียงน้ำตกปะ คืนนี้นั่งพัก นะครับริมน้ำตกเลย บรรยากาศดี
มันจะเป็น หลังนี้ครับผมหลังนี้ก็คือจะใช่ครับจะมีระเบียงด้านหน้าแล้วก็
เป็นเต็นท์นี้ใช่ไหมครับ ก็จะมี อ๋อ
นั่งตรงระเบียงก็จะเห็นมองเห็นน้ำตกได้เลย
โอเคได้ครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวขนของอะไรได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวผมมาเก็บค่าใช้จ่ายอีกทีหนึง
โอเคได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับได้ครับครับ
เมื่อกี้พี่คนดูแลเขาเดินมาบอกว่า มีพัดลมหรือเปล่าเพราะว่า คืนนี้อาจจะร้อนนะครับก็เลยพี่เขาเลยไปหาพัดลมให้เขาใจดีมากๆเลย
นี่พี่ อันนี้ ผมให้ยืมก่อนเดี๋ยวรบกวนขอคืนด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
พี่คนดูแลเนี่ยก็ใจดีมากๆเลยนะ ตอนที่เรานั่งกินข้าวอยู่เนี่ย พี่เต็นท์ข้างๆก็ใจดีด้วยนะ เอาน้ำอัดลมมาให้เราขวดใหญ่เลย พี่เขาบอกว่ามันเป็นการแทนคำขอโทษที่วันนี้เนี่ยอาจจะต้องเสียงดังบ้าง แต่เราก็ไม่เป็นไรหรอก เรารับได้ทุกสถานการณ์แหละตอนนี้
Morning ครับทุกคน
เช้าแล้วทุกคน ตอนเช้าเนี่ย บรรยากาศดีมากๆ น้ำตกที่เรามองไม่เห็นตอนกลางคืนน่ะ เราก็ได้เห็นตอนเช้านี่แหละ อาหารเช้าวันนี้ก็เป็นข้าวต้มง่ายๆนะ กินเสร็จแล้วก็ไปเล่นน้ำกัน
มากเลยบอกเลยตอนเนี้ยคือแบบก๊อฟชอบมากเพราะว่า คือไม่ได้สัมผัสน้ำตกแบบนี้มานานแล้วอะแล้วดูดิคือน้ำมันเย็นมันแบบ ใสแดงและเย็นและใสมากแล้วคือ บรรยากาศคือดีมากๆตอนเนี้ย คือถ้าใครมาเราก็ค่อนข้างแนะนำนะว่าให้มาเที่ยวที่นี่นะ จะได้แบบซึมซับบรรยากาศแบบที่เรามานะแบบโหดีมากเลยจริงๆ
เอาจริงๆก็ยังไม่อยากกลับจากที่นี่เลยนะ แต่ก็ต้องกลับแล้วแหละ สถานีต่อไปครับ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก
เราเห็นว่าข้างล่างนี้ น่าจะสวยแน่เลย เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กก็ว่ามันเป็นที่ที่ดีนะ แล้วก็เป็นที่ที่บรรยากาศสวยเลยแหละ ถ้าเป็นไปได้ค่อนข้างแนะนำว่าให้มาช่วงเย็น มันจะได้วิวสวยๆ ได้บรรยากาศดีๆ ได้แสงแบบ สวยๆเนาะ ก็อย่างตอนเนี้ยเรามา อันนี้ตอนเนี้ยเวลา 11 โมง 11 โมง 20 นาที คือแดดมันแรงก็จริงนะครับ แต่ว่า ก็ว่ามันมีแบบมีเมฆมาสลับกับแดดบ้างอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็บรรยากาศก็โดยรวมเราว่าบรรยากาศดีอ่ะ มีชาวบ้านมาหาปลา มีอาหารขาย มีส้มตำ มีอะไรเงี้ยขาย แล้วว่าตอนเย็นๆอ่ะ บรรยากาศน่าจะฟินมากกว่านี้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติใครอยากมาที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กก็แนะนำช่วงเย็นแล้วกันนะ เป็นช่วงที่แบบประมาณ 4 โมง 5 โมง บรรยากาศที่แบบดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็ค่อยกลับ หรือว่าเข้าที่พักกัน
เดินทางกันต่อครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองบึงไม้แล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่คลองบึงไม้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เพราะผมเองก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ คลองบึงไม้นะครับ ผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจนะ กับการพาครอบครัวมานั่งปิกนิกเล่น แล้วก็มาเล่นน้ำกันนะครับ เด็กๆน่าจะชอบนะ เพราะว่าน้ำไม่ลึกด้วย แล้วก็ตื้นๆนะฮะ
เฮ้ยทุกคนน้ำใสมาก นี่คือเราเอามือถืออะถ่ายใต้น้ำเลยนะ มันออกมาสวยได้ขนาดนี้เลยอะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่สระบุรีก็แวะมาที่นี่ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ ไปเล่นน้ำก่อนนะ รวมระยะทางที่ใช้ในการเดินทางทั้งหมดของทริปนี้นะครับ นั่นก็คือ 665.3 กิโลเมตรครับผม ตอนนี้ก็คือหาทำมากเลยครับ ฉากสุดท้ายแล้วอยากให้มันจบสวยๆนะครับ เราก็เลยเอา กล้องไปตั้งกับขาตั้งกล้องแบบนี้นะครับ